ครับตอนนี้ครับ เอาปลามาลงหนองไผ่ศูนย์ครับหนองบัวลำพูครับ หนองบัวน้อยฟิชชิ่งครับปลาปลาอ้วนครับ นี่ครับเจ้าของบ่อเพิ่นครับ ครับบ่อหนองไม้ครับแต่ว่าเพิ่นก็เคยเปิดมาหลายปีแล้วล่ะ นี่ครับเบิ่งสภาพบ่อครับ สภาพบ่อเพิ่นก็สิ บ่อก็เพิ่นว่าสิบแปดไร่ครับสิบแปดไร่เพิ่นสิอัดปลาครับอัดปลา สวายลงน้ำปลาเก่าก็หลายอยู่ครับปลาเก่าก็หลาย ครับสามสิบสามจุดแปดครับ สามสิบสามจุดแปด ครับ ครับนี่แหละครับเอาลงก็ เพิ่นให้เอาลงให้เห็นเห็นเลยครับนี่ สามสิบสามจุดแปด เข่งที่หนึ่งครับ อ่ะจับได้ครับ แมง
ตัวผมแน่ ผมอยู่สูง ออกจากสะพานเหล็กอัดปูนเนอะ
สามสิบสามจุดแปดอ๋อ ครับ เอา บริการพี่น้องบ่อป่าทั่วราชอาณาจักรครับ อ่า ถ่ายคลิปลงให้พร้อมว่า เอาป่าลงอีหลีครับป่ากระไส้นี่แหละครับพี่น้อง ครับพี่น้องนักกีฬาตกป่าส้นหนองบัวลำพูอุดรครับบ่ควรพลาดครับถ้าเพิ่นเปิดครับ ถ้าเพิ่นเปิดกับบ่น่าสิพลาดครับบ่ได้เสียค่าน้ำมันรถไปไกลครับ กุดบักไฟอยู่แถวนี้ก็มาเอาคักๆได้อกุดบักไฟขายของม่วงครับ กุดบักไฟขายของม่วงพาเมียมามามาตกอยู่บ่อนี่แหละครับ อ่ะ สามสิบเอ็ดจุดแปดครับสามสิบเอ็ดจุดแปด ครับ ครับนี่ครับ ปุ่นห้องอ้วกอ้วกอยู่ครับ นี่ครับ ว่าเอาไปลงก็เอาลงครับ ที่ลงเลยครับ บางที่เพิ่นอาจสิเมารถมาครับว่าระยะทางบ่หน่อยครับที่เฮาขนมา ว่าบ่เอาหลาย บ่เอาหลายให้เพิ่นพักผ่อนก่อนก็ได้ ก็คนก็เมารถคือกันอ๋อ
ปากก็เมารถ
ป่าก็เมารถอ้วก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 นั่น
แต่คนก็เมา
อืม
กดล็อกในเท่าศูนย์ไอ้สองห้าสองเจ็ดกดโอเค นี่ล่ะ เออ ไหนไป เดี๋ยวเด้อ
ครับ
เรียบลายสวน
อ๋อ
อืม
ครับตรงนี้
ฮะ บอยอันกดท้ายรูป
ยี่สิบสี่จุดสี่ครับ ยี่สิบสี่จุดสี่ ยี่สิบสี่จุดสี่ครับ สองสี่จุดสี่ ครับ
สองห้าสองเจ็ด
สองสี่จุดสี่
กดล็อกกดท้ายรูปนะ
อ๋อ
ใกล้
สองสี่จุดสี่
เลยมาเก็บปลานิ่นขึ้นมาไว้ที่นี่ ปลานิ่นปลาจีนเก็บขึ้นมาไว้
ไปของปลาสบายบ่
ปลาสวายครับ สองสี่จุดสี่แล้ว
โอ้โห
โอ้ห้องอ้วกอ้วก
ปั่นงัวปั่นกล้วย วุ่นวุ่นมาง่ายๆเอามาขึ้น
ลงไปไป
ไปไป
มันขนไก่ก็สิอาจสิมีตายแน่อยู่ละ ก็เอาก็ช่วงทำใจจักหน่อย ครับ อ๋อเอาขึ้นสั่ง สามเอ็ดจุดหนึ่งครับ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งไป
สี่
สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งนี่ปลาไส้นี่ก็หลายนี่ ใส่สองจุดห้า ใส่เงินหมื่น
รถมาแล้วรถมาแล้ว
กันบ่เส้นน้ำแข็งนะโจ้เอ้ย ปูนาอาบน้
โอ้ ก็รู้ว่าน้ำมันร้อนส่ำใดบ่ร้อนดอกนะหน้าหนาว น้ำร้อนยัง อันตรายฮ้อนล่ะ
ตั้งรักตั้งรัก ตั้งรักที่กัน
ำใส่นี่กำลังงามนี่ ได้กำลังเสียบได้จังสีมานี่โอ้ใส่กำลังงาม เอ็นซะมันไป
อ่า ยี่สิบเจ็ดจุดสามครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสามไป
จับได้ที่น้องนี่บอก
เสียงวะเนี่ย
เพิ่นสิลงเพิ่นสิลงหมอมันเดี๋ยวนั่นเด็ด
ยี่สิบเจ็ดสาม
จ้า ฮะ
ยี่สิบเจ็ดจุดสาม
ตัวละตัวละจังโลอัน ทำดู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  โตเอาไปเที่ยวเที่ยวนึงบ่แม่น รุ่นนี้มันบักขา
กำลังสวย
จับเลยขึ้นมา เอาแมวลงไปคุกด้วย
อ่าใส่นี่ไหมตัวนี้ไหม
เอาตัวนี้ใส่
บ่เกือบเจ็ดคุณหมอ
ใส่ไก่
ใส่ไก่
ใส่กาจังไหนเนาะ ใส่ขาดเลย ไอ้ได้ยักสองตัว
ห่าวดีอยู่ป่าครับห่าวดี
ครับคือว่าไข่อยู่ครับ เพราะว่ารู้สึกว่าปลาที่หาวได้ดีที่ดีอยู่
โอ้ยไงสีข้างขวดแล้ว ทั้งหมดยี่สิบสองไร
จับไป
สองไร
ยี่สิบสองไรก็ตัดคู่ตัดอย่างนี้แล้วก็เลยสิบแปดนะ
โอ้ย พอแล้วว่าอะไรพูดแล้ว
ก็ไรคู่สาวน้ำเนี้ยมันกวงอยู่
สามสิบสามจุดสามครับไป สามสิบสามจุดสาม
เชียงมันตัว เนี่ยสองหาสองปุ๊นี่แหละ นี่เลยสองเจ็ด
โอ้ห่าวดีแต่ดอก
วันแล้วลงไปกับวันบัมบัมบัมเลย พวกไว้มีปากใจ
โอ้ยใส่บ้านกับ
แกทั้งเอาเกียร์มึงเอ้ย ชอบเจ๊สู้
หนองไผ่ หนองไผ่ศูนย์ครับอยู่ตั้ง อยู่ติดกับหนองบัวลำพูออกจากหนองบัวลำพูมา สี่กิโลห้ากิโลนี่แหละครับออกมาทั้งอำเภอหน้ากลางครับออกมาอำเภอหน้ากลางนะครับเด้อ พี่น้องนักกีฬาตกปลาบ่ควรพลาดครับถ้าเพิ่นเปิดไปเฝ้ามากครับ ครับ ผมเป่าอ้วนได้เอามาลงให้เพิ่น มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดพฤษภาครับ มื้อนี้ก็โอกาสดีครับ ครับ
พุทธกีปะ
นี่แหละ
ก็จะคิดกา
เอ้ยเอ้ยยี่สิบเอ็ดพฤศจิกาอังที่ตัวล่าออกจากงานแล้วลงหน้าลงหลัง อ่ะ ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกาครับยี่สิบห้าจุดเก้าครับไป ยี่สิบห้าจุดเก้า โอ้ห่าวดีแท้ดอก ยี่สิบห้าจุดเก้า ครับคลิปนี้แปดนาทีแล้วครับเดี๋ยว เอาสิ อ่าปิด จากเข่งนี้เขาสิปิด เขาสิเอาคลิปต่อไปอันนี้คือตายครับ
นอกหนึ่งตัว
นอกหนึ่งตัว ดอดแล้วหนึ่งตัว
หัวจะเห็นตัวแรก
มันก็ อาจจะบ่แข็งแรง อาจจะตายก็มีแต่ตัวใดบ่แข็งแรง
ได้หมกอีหลีแล้วนะกอง
คือว่าหันตาย มุผมเอาไปเคยตายทีละสามร้อยก็มี ยี่สิบสี่จุดหนึ่งครับไป มันแล้วแต่จังหวะแล้วแต่ความร้อนของมือ
คือว่าตายหน่อย
อ่ะครับ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับคลิปต่อไปว่าไหม